สวัสดีครับ ก่อนวันนี้นะครับ เราจะพานำคลิปเก่านะครับ เอามา รีวิวกันใหม่นี่ มาดูกันดีกว่าว่าจะเปลี่ยนไปยังไงบ้างนะครับ นี่มาเริ่มจากเจ้าตัวแรกนะครับ เจ้า Dimetrodon นี่ มีคลิปให้ดูด้วยนะครับ เอาเอามาจากเกมนะครับ ซึ่ง ก็แอบไปซุ่มเล่นมานะครับ นี่ Dimetrodon ตัวต่อไปนะครับ ก็เป็นเจ้า ตัวนี้ก็คือ Allosaurus นั่นเอง นี่ เดี๋ยวจะมีคลิปให้ดูด้วยนะครับ ว่าเจ้า Allosaurus เป็นยังไง แต่ว่า นี่เจ้าตัวนี้ก็ Allosaurus เหมือนกัน มาดูกันทีเดียวเลยดีกว่า นี่เจ้าตัวนี้นะครับ คือ Allosaurus แล้วก็ตัวต่อไปนะครับ เจ้าตัวนี้ Ankylosaurus นี่มีคลิปให้ดูนะครับ วิ่งอย่างเดียวเลย ก็นี่นะครับ Ankylosaurus ไดโนเสาร์หุ้มเกราะของเรานะครับ นี่หลายตัวแล้วเจ้าตัวต่อไป Gigannotosaurus นะครับ นี่อันนี้ก็คือ แอนิเมชันของมันนะครับ ก็คือเจ้า Gigannotosaurus ไดโนเสาร์กินเนื้อขนาดใหญ่นะครับ แล้วก็ตัวต่อมาจะเป็นตัวไหน นี่ก็จะเป็นเจ้า Triceratops นั่นเอง ไปดูคลิปของมันกันเลยนะครับ เจ้า Triceratops ว่าหน้าตามันเป็นยังไง เจ้าตัวนี้กำลังกิน ต้นไม้อยู่เลยนะครับ ตัวต่อไปนะครับ ก็จะเป็นเจ้า เจ้า Stegosaurus นั่นเอง เดี๋ยวเราจะมาดูคลิปของมันกันนะครับ ว่าหน้าตามันจะเป็นยังไงกันบ้าง นี่ เจ้าตัวนี้ก็สวยมากนะครับ มีกระโดงหลังด้วย แล้วก็ เหลืออีกสองตัวนะครับ มาดูตัวนี้ก่อน เจ้า Pachycephalosaurus นะครับ ไดโนเสาร์ ที่มีหัวเป็นโดมนะครับกะโหลกหนามากเอาไว้พุ่งชน นี่เดินสองขานะครับ นี่วิ่งให้ดูเลย ก็ผ่านแล้วนะครับ เหลือตัวสุดท้ายของเรากัน เจ้าตัวสุดท้ายของเราก็คือ Velociraptor นั่นเอง นี่นะครับไดโนเสาร์ กินเนื้อล่าเป็นกลุ่ม มาดูคลิปมันเลยนะครับ อ้าวโดดมาถึง ตะปบเจ้า แพะโชคร้ายเลยนะครับ นี่ก็วันนี้ก็จบกันไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำแนวนี้กัน ฝากติดตามกันด้วยนะครับ